หนึ่ง ตอนนี้อยู่ที่ ถนนตลาดสดรัตนบุรีนะครับ เรามาดูดอกต้นทราวดีครับ ดูนะครับจาก ตอนช่วงนั้นก็จะเป็นสีขาว ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นเหลืองแล้ว มีขาวมีเหลือง ช่วงเปลี่ยนสีทราวดีเปลี่ยนสี อืมอืม อืม กินน้ำหอมเหรอ ไม่ใช่กินดอกทราวดีครับ
ลีลาวดี
เออลีลาวดี
อ่าลีลาวดี ดูดิมันพิ้วเลย
ลีลาวดี
อ่าโดนลมนี่พิ้วเลยมั้ยน่ะ
แต่ จังหวัดสุรินทร์มันลำดวนไม่ใช่เหรอ
อ่ารับดวน
ศรีสะเกษเนาะ สมเด็จย่าไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจ
ก็มีสวนมีสวนสัตว์อยู่ไม่ใช่เหรอ
อ่าใช่ใช่
มีศูนย์วิจัยยารักษาโรคด้วย
ใช่ถูกต้อง
อืม อืม วันนี้อากาศเย็นมากเลยหนาว ตื่นแต่เช้า
ลมหวนลมหวน
แต่อย่างนี้นะชอบชอบ อืม ถ้าสมมุติเนาะเป็นอย่างนี้เนาะถ้าสมมติมันหนักขึ้นหนักขึ้น คำว่าการที่ ถ้าไม่ ทำตามระบบของประเทศเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยคำว่าธรรมชาติ เราสังเกตดูเนาะ จุดที่เกิดจุดที่มี ให้ดูสังเกตดูคำว่า สัญญาณเตือนที่ รัตนะไฟแดงไฟเขียวกลางคืนอ่ะ อืมคำว่ามาแปดปีละ แปดปีละทุกวัน เรื่องใหญ่นะ แต่แต่ที่นี่ทุกคนอ่ะคิดว่าเรื่องเล็ก แม้กระทั่งพวกข้าราชการอ่ะ ทุกหน่วยเลย อย่างเช่นพวกปกครองอ่ะ อืม ไม่ใส่ใจไม่เอาอะไรเลย ไปดูคดี คือต้นเหตุ